ISUZU หนึ่งจุดเก้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบ วิ่งอยู่ เจ็ดหมื่น กิโลครับ ก็เขม่าประมาณนี้ครับ
มีตัวแทงมันจะแทงนะ
ลองเขี่ยดู มันไม่ไขควงเลย นั่นแหละมันหมดเลย
โอ้โห นี่นะครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ นั่นแหละมันหมดเลย
อุ้ย มันหนาขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮีย มันจะตันแล้วเนี่ย มันขึ้นมาเกือบสุดแล้วเนี่ย
บางคันในล้นเลยแหละ นี่แหละ
โอ้โห
เดี๋ยวส่งวิดีโอให้เจ้าของเขา บางคันเนี่ยโอ้จนแบบล้นเอ่อออกไปอ่ะ
เมื่อกี้ผมคิดว่ามันติดแบบแปะๆเฉย
ไม่แปะ
ที่ไหนได้ยัดเป็ด
ยังลึกอยู่นะ มันลึกอยู่นะ
นะฮะ ถ้ามันตันมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย
ช่องอากาศมันเล็กไงคราวเนี้ย
แล้วถ้ามันตันไปทำไง
อากาศเข้าได้น้อย
เลยไม่ต่อไฟออกมาให้สว่างสว่าง
อากาศเขา
อันนี้ก็เป็นพอร์ต ไอ ดี ด้านในครับ รถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ วิ่ง เจ็ดหมื่น กิโลครับนี่ครับ พอร์ตประมาณนี้
กดไหน
ก็เคอะประมาณนี้ครับนะเคอะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนี้ก็จะไล่ล้างทำความสะอาดครับ เดี๋ยวตอนล้างเสร็จมาดูกันต่อครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากล้างเสร็จเรียบร้อยครับ มาดูกันชัดๆครับ ก็ดู มอเตอร์ อี จี อาร์ ครับ ก็ล้างให้อย่างนี้เลยครับนี่ครับ ผมล้างให้ทุกจุดนะครับ นี่ครับ ก็ล้างให้หมดทุกจุด ทุกซอกทุกมุมครับ อันนี้วาล์วปีกผีเสื้อครับ อันนี้ก็ตัว ท่อร่วมไอดีครับนี่ครับ ก็ล้างให้หมดทุกจุดครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้บ้างครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ล้างให้หมดครับ สะอาดหมดทุกจุดครับนี่ครับ ก็ล้างให้หมดครับ เดี๋ยวไปดูท่อร่วมไอดีด้านในบ้างครับ ว่าจะล้างให้ขนาดไหนครับ ก็นี่นะครับ ก็คือท่อร่วมไอดีด้านในครับ นี่ครับ ผมก็ล้างให้ได้ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ก็เหลือติดเล็กๆน้อยๆครับนี่ครับ ออกทะลุถึงข้างในแน่นอนครับนี่ครับ จุดนี้สำคัญเลยครับ ล้างข้างนอกต้องล้างข้างในด้วยครับนี่ครับ ก็ล้างให้อย่างนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ของรถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า วิ่ง เจ็ดหมื่น กิโลครับ